เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง วันมหาสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน 2567 ณ เทวสถานปรางแขก ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง สรงน้ำพระศรีอริยเมตไตร รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำลพบุรี รับน้ำพระพุทธมนต์เสริมมงคลชีวิตช่วงปีใหม่ไทย จากพระครูสิริจริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี รับพรปีใหม่ไทย จากนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมรับของขวัญปีใหม่ไทย จากนายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี อย่าลืมมาร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 เทศบาลเมืองลพบุรี ในวันที่ 13 เมษายน 2567 ณ เทวสถานปรางแขก ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กระผม นายมงคลอยู่โต เป็นผู้รายงานข่าวครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสาระดีๆ มานำเสนอให้กับพี่น้องเราชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และชาวจังหวัดลพบุรี ได้รับทราบข่าวสารของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ดังต่อไปนี้ครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี เป็นประธานประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 โดยมีคณะกรรมการชมรมกีฬาต่างๆ ในจังหวัดลพบุรี เข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงานของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ในรอบปีงบประมาณ 2566 ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 ของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี โดยมีคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี คณะกรรมการชมรมกีฬาต่างๆ ในจังหวัดลพบุรี เข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยนายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี กล่าวว่า ตามความในมาตรา 27 ของข้อบังคับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี กำหนดให้คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ต้องจัดให้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีภายในเดือนมีนาคมของทุกปี ประกอบกับมีเรื่องที่จะรายงาน และเสนอในที่ประชุมร่วมกันพิจารณา จึงได้จัดการประชุมในครั้งนี้ขึ้น โดยจ่าสิบเอกบำรุงวงภูมี อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี คนที่ 2 ได้รายงานผลการปฏิบัติงานของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ในรอบปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมา โดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ได้ส่งนักกีฬาเข้าทำการแข่งขันกีฬาระดับชาติ 4 รายการ ประกอบด้วย กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกม โดยจังหวัดลพบุรีได้ 3 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน และ 9 เหรียญทองแดง อยู่ในอันดับที่ 46 ของประเทศ กีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกม จังหวัดลพบุรีได้ 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน และ 3 เหรียญทองแดง อยู่ในระดับที่ 43 ของประเทศ กีฬาอาวุโสแห่งชาติ ครั้งที่ 5 ชอนตะวันเกม จังหวัดลพบุรีได้ 3 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน และ 12 เหรียญทองแดง อยู่ในลำดับที่ 43 ของประเทศ โดยนายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ได้กล่าวขอบคุณนักกีฬาจังหวัดลพบุรี ที่สามารถทำผลงานได้เป็นอย่างดี ในการแข่งขันกีฬาระดับชาติทั้ง 4 รายการ และเตรียมจัดเลี้ยงขอบคุณ และได้มอบเงินค่าตอบแทนให้แก่นักกีฬา ที่ได้เหรียญรางวัลในการแข่งขันกีฬาต่างๆ นายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี กล่าวปิดท้ายว่า สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ได้ให้การสนับสนุนชมรมกีฬาทุกชมรมในจังหวัดลพบุรีมาตลอด ในการพัฒนากีฬาในทุกภาคส่วนของจังหวัดลพบุรี ในทุกระดับ ผลิตนักกีฬาและบุคลากรทางกีฬาสู่ความเป็นเลิศ และการอาชีพในระดับชาติและระดับนานาชาติ มีการบริหารจัดองค์กรอย่างมืออาชีพ โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักกีฬาเยาวชน ประชาชนในจังหวัดลพบุรี ได้เรียนรู้ด้านกีฬาและพัฒนาทักษะอย่างถูกวิธี ส่งเสริมสนับสนุนให้นักกีฬาเยาวชน ประชาชนในจังหวัดลพบุรีได้ก้าวไปสู่อาชีพต่อไปในอนาคตข้างหน้า ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินได้พัฒนาในด้านเทคนิค และกฎและกติกาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทัดเทียมกับระดับสากลต่อไป อีกทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนประชาชน มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยหวังผลักดันให้เป็นจังหวัดลพบุรีก้าวสู่เมืองแห่งกีฬา จังหวัดลพบุรีจัดพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า โอกาสนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบให้รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะเป็นผู้แทนเข้าร่วมพิธี เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2567 เวลา 8:30 น.นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำข้าราชการตุลาการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน องค์กรภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี ร่วมงานวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า วางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ และถวายราชสดุดีเบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 แห่งราชวงศ์จักรี ณ หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี ที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โอกาสนี้ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบหมายให้นายสันทนะบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นผู้แทนเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2330 เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2394 รวมพระชนมายุ 63 พรรษากับ 11 วัน เสด็จดำรงในสิริราชสมบัติ 25 ปี 7 เดือน 23 วัน ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชสมบัติ พระองค์ทรงปกครองประเทศ ด้วยทำนุบำรุงให้ชาติแข็งแรงรุ่งเรือง โดยทรงมีส่วนร่วมกับขุนนางในการบริหารราชการ และทรงควบคุมกิจการบ้านเมืองด้วยพระองค์เอง ตลอดรัชสมัยของพระองค์ และทรงเพิ่มพูนรายได้ของประเทศอย่างหลากหลายวิธี อาทิ การส่งสินค้าไปค้าขายกับต่างประเทศ การเปลี่ยนแปลงปรับปรุง เก็บภาษีอากรจากรูปแบบสินค้าและแรงงานเป็นการชำระด้วยเงินตรา รวมถึงมีการเก็บภาษีตั้งขึ้นใหม่ถึง 38 อย่าง ทั้งยังได้เพิ่มงบประมาณการป้องกันประเทศ สร้างกองทัพเรือ ขุดคูคลอง สร้างป้อมปราการเพื่อรักษาปากน้ำสำคัญต่างๆ ในขณะเดียวกันก็ทำนุบำรุงประเทศพร้อมกันไปด้วย นอกจากนี้พระองค์ยังโปรดพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ คือเงินถุงแดงไว้เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่แผ่นดิน และเงินจำนวนนี้สามารถใช้กอบกู้เอกราชในดินแดนบางส่วน และรักษาอำนาจอธิปไตยไว้จนถึงทุกวันนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการทำความสะอาดเก็บกวาดขยะในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ขณะที่เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือพ่อค้าแม่ค้า ตลาดหลังวัดเสาธง ช่วยนำขยะใส่ถุงดำมัดไว้เพื่อให้ง่ายต่อการเก็บ นายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการทำความสะอาดเก็บกวาดขยะ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อให้เกิดความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแนวทางในการปฏิบัติงานเชิงรุก ตามที่นายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มอบหมายนโยบายไว้ให้กับคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ส่วนหนึ่งในนโยบายที่นายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ให้ไว้คือ การรักษาความสะอาดของบ้านเมือง โดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายวิทูล พักปาน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี ก็ขานรับนโยบายดังกล่าว โดยส่งเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยอุปกรณ์ออกปฏิบัติงาน ตั้งแต่ช่วงเช้า โดยได้ดำเนินการเก็บกวาดขยะในถนนเส้นต่างๆ เช่น ถนนวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ และจุดพักขยะวัดเสาธงทองเป็นต้น โดยเฉพาะที่จุดพักขยะหลังวัดเสาธงทอง จะมีขยะจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่ได้นำถังขยะมาเก็บเพิ่มเติมในจุดดังกล่าว และขอความร่วมมือพ่อค้า แม่ค้า ให้นำขยะใส่ถุงดำแล้วมัดปากถุง ไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้จัดเก็บได้ง่ายขึ้น ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรี ขออภัยหากไม่ได้รับความสะดวกในการใช้รถใช้ถนน ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ และขอความร่วมมือขับรถด้วยความระมัดระวัง เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ ก่อนจากกันวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีมาตลอด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไป สวัสดีครับ